สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ ครูชื่อครูวัชเรศเพียสานะครับ วันนี้จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทย เรื่องตัวสะกดตรงตามมาตรานะครับ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาตรฐานการเรียนรู้นะครับ มาตรฐานท 4.1 เข้าใจธรรมชาติของภาษา และหลักภาษาไทย การเปลี่ยนแปลงของภาษาและพลังของภาษา ภูมิปัญญาทางภาษาและรักษาภาษาไทย ตัวชี้วัดท 4.1 ป 3/2 นะครับ เขียนสะกดและบอกความหมายของคำ สาระการเรียนรู้นะครับ มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา ทบทวนความรู้นะครับ เรื่องมาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดคือพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำนะ มีทั้งหมด 9 มาตรานะครับ เป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกด1มาตรา นักเรียนพอจะรู้ไหมเอ่ยว่ามาตราที่ไม่มีตัวสะกดคือมาตราอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก1 2 3มาตราตัวสะกดที่ไม่มีตัวสะกดนะครับ คือมาตราแม่กอกานะครับ จะมีแค่เสียงพยัญชนะ เสียงสระ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะครับ และมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดนะครับ มี8มาตรา แบ่งเป็น2ประเภทได้แก่ ประเภทที่1นะครับ ตัวสะกดตรงตามมาตรา และประเภทที่2คือตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องตัวสะกดตรงตามมาตรากันก่อนนะครับ ตัวสะกดตรงตามมาตราหมายถึง มาตราที่ใช้ตัวสะกดแค่เพียงตัวเดียว มี4มาตราได้แก่ 1. มาตราแม่กงนะครับ ใช้งองูสะกดแค่เพียงตัวเดียว 2. มาตราแม่กลมนะครับ ใช้มอม้าสะกดแค่เพียงตัวเดียว 3. มาตราแม่เกยนะครับ ใช้ยอยักษ์สะกดแค่เพียงตัวเดียว 4. มาตราแม่เกอนะครับ ใช้วอแหวนสะกดแค่เพียงตัวเดียว ตัวอย่างคำในมาตราแม่กงนะครับคำแรกนะครับ รูปแรก รูปภาพอะไร นักเรียนทางบ้านพอจะตอบได้ไหมครับ รูปแรกนะครับ 1 2 3ลองกองนะครับ รูปที่2รูปที่2กางเกงนะครับ รูปที่3รูปที่3คือรูปเตียงนะครับ จะเห็นว่าแม่กงเนี่ยจะมีแค่งองูนะครับ สะกด จะไม่มีตัวอื่นที่สามารถสะกดแล้วออกเสียงเป็นแม่กงได้นะครับ ฉะนั้นแม่กงเนี่ยก็เป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะครับ ตัวอย่างคำมาตราแม่กลมนะ รูปแรกอะไรเอ่ยเป็นผลไม้นะครับข้างใน มี รสเปรี้ยวอมหวานนะครับ ส้มนะครับ นักเรียนที่ถูกตอบถูกนะครับเก่งมาก อันที่สองอะไรครับ เหมือนจานนะครับแต่ว่า มีปากที่สูงกว่านะครับสูงกว่า ชามนะครับคำตอบ อันที่สามนะครับนักเรียนเห็นเป็นประจำนะครับ สาม คือ ร่มนะครับ ต่อมานะครับ ตัวอย่างคำมาตราแม่เกยนะครับมาตราแม่เกย อันแรกนะครับมีรสหวานนะ ต้นเหมือนกับ ต้นไผ่นะครับนักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย อ้อยนะครับอันที่สองนะครับ ใช้ให้แสงสว่าง ตอนที่เวลาไฟดับหรือตอนที่ไปที่มืดนะ อะไรไฟอะไรไฟฉายนะครับ อันที่สามคนสองคนนี้เขากำลังทำอะไรกันเอ่ย ทำอะไรกัน เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ กีฬาชนิดนี้เรียกว่า มวยนะครับ ต่อมาตัวอย่างคำมาตราแม่เกลนะครับดู น้องนะครับดูสัตว์ตัวนี้ แม่เกลนะคือใช้วอแหวนสะกดนะ สัตว์ตัวนี้ตัวอะไร1 2 3แมวนะครับตัวนี้ รูปภาพที่สอง นักเรียนบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ รูปภาพที่สองเนี่ยเป็นอุปกรณ์ทำการเกษตรนะครับชนิดหนึ่งที่เอาไว้ใช้เกี่ยว เวลาที่ข้าวนะครับสุกแล้วนะ ข้าวสุกไม่ใช่สุกแบบที่เอามารับประทานได้นะครับสุกในที่นี้ก็หมายถึงเหลืองนะครับข้าวที่ ปลูกเราปลูกมาแล้ว ดูแลรักษามาแล้วแล้วมันสุกเหลืองแล้วอยู่ที่นานะครับ อุปกรณ์ชนิดนี้นะครับเรียกว่าเคียว นะ สุดท้ายนะครับอันสุดท้ายไม่รู้จะเคยเห็นไหมนะ เป็นของเล่นชนิดหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้วิ่งนะแล้วทำให้ลมมันพัดแล้วก็ลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับแต่ต้องมีเชือกผูกไว้นะ เรียกว่าอะไรครับเรียกว่า ว่าวนะครับจะสังเกตได้ว่านะ คำที่มีในมาตราแม่เกลียวนะครับจะมีแค่วอแหวนที่สะกดได้เพียงตัวเดียวนะอันนี้คือ คำที่ตรงตามมาตรานะครับ ทีนี้นะครับ มาตราตัวสะกดเนี่ย คำที่ มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะจะได้แก่ แม่กงนะครับมีงองูเป็นตัวสะกด แม่กลมมีมอม้าเป็นตัวสะกด แม่เกยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดแล้วก็แม่เกิลนะครับมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะ นักเรียนนะครับที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านนะครับ เราจะพบกันอีกครั้งนะ ในเวลาที่ สถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้นะครับตอนนี้ก็รักษาสุขภาพของตัวเองนะครับช่วยเหลือผู้ปกครองที่บ้านนะแล้วก็อย่าลืมทบทวนความรู้ นะครับที่ได้เรียนไปด้วยนะครูก็ขอจบการสอนแค่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ